ฉบับที่ เจ็ด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสอง การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ต้องมีสมาชิกสภาขอเปิดสมัยประชุมสมัยสามัญ ประจำครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อ สามสิบสาม วรรคสอง การแก้ไขถ้อยคำในรายงานการประชุม ให้กระทำโดยมติของที่ประชุมสภาท้องถิ่นตำบลบ่อวินสมัยสามัญสมัยแรกประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ เอามือลงได้ครับ การบริหารส่วนตำบลบ่อวินชี้แจงรายละเอียดและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องขอเชิญท่านเลขาสภาครับ
องค์การบริหารส่วนตำบล พิจารณาตามมาตรา สี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การ
บริหารงานและกิจการขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ จึงมีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายและงบประมาณ ดังนั้น เพื่อให้แผนพัฒนาท้องถิ่นมีความถูกต้องครบถ้วน